ชื่อคริสครับ
ชื่อเต็ม
สวัสดิทัศน์สวัสดิยาครับผม
มันนี่มันเรียนอะไร
มาเรียนการยิงปืนนะฮะ
ใช้อาวุธปืนเบื้องต้น
ครับผม
ยิงกับปืนอะไร
อันนี้อยู่กับปืน
ลูกโม่
ลูกโม่นะครับ
รีวอลเวอร์
รีวอลเวอร์
Smith And Wesson
Smith And Wesson
357 Magnum
357 Magnum
โอเค
ครับ
อ่ะรับปืนรับปืน
เอางี้เลย
จับทีดีเลยหล่นนะปืนหล่นเสียของด้วย
ครับ
เสร็จแล้วก็ตรวจปืนก่อนเหมือนเมื่อกี้ที่ห้องอ่ะมีอะไรคาอยู่เปล่า
ไม่มีครับ
ดูนี่ด้วยหันมาดูว่ามีอะไรคาเปล่า
ไม่มีฮะ
โอเคใส่แล้วใส่ปิดโม่ หันมาอย่างนี้ อันนี้ไม่มีลูก
ครับ
แล้วก็เตรียม
นี่ข้างนี้
จับปืนให้เป็นก่อนแล้วอันนี้มันลองไม่ต้องไปเกี่ยวนะถ้าวางไว้
ลอง แค่วางไว้เฉย
เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ถนัดป่ะ
ครับมา
อย่างนี้นะแล้วบีบ
เอาดูนะจับมือ
นิ้วโป้งตัวเองอ่ะ
โอเค
อันนี้โป้งนี่โป้งมันบีบตรงนี้
ครับ
แล้วก็บีบนิ้วโป้งนะ double action
Double action
พร้อมเริ่มยิงขามึงยืดยิงธนูไหม
พร้อม จำผิด <laughs> จำผิดโอเค double action จะเป็นอย่างนี้
แล้วบีบให้นิ้วแตะเบาๆช้าๆให้มันแตะเงี้ยนิ้วโป้งแตะนิ้วรู้สึกไหม
รู้สึก
ค่อยบีบไปเรื่อยๆบีบ อย่างเงี้ยแรงไปแล้วกระตุกแล้วบีบแบบบีบ ให้มันแตะแล้วก็ อย่าไปเยอะกระตุกดิ
กระตุกก็เนี่ยบีบอยู่เนี่ย
อย่าตุก
ไม่บีบแล้ว
บีบลั่นให้มันลั่นเองอ่ะแล้วก็เอาใหม่ช้าช้า
ครับ โอเค
โอเค นะถ้ากระตุกก็ลงยิงนะอ่ะ single action ง้างนกนิ้วออกก่อนดินิ้ว
งานนก
ง้างซ้ายแล้วยิงขวาโดนแป๊บนึงไปเลยนะ
โอ้ย <laughs> เร็วเร็วจริง
เห็นเปล่า ง้างซ้าย นิ้วเข้าลึกคำงออย่าพึ่งดิโอ้
อ๋อ อ่ะแปลกอะโอเคแปลละ
มันไวไกลมันไวเขา
โอเค
มันแต่งกายแข็งไงค่อยๆค่อยๆอ่ะ ชักเริ่มชินนะง้างซ้ายยิงขวา single action โอเคนะ
ครับ
มีอะไรถามไหม จบคลิปกันมานนท์มา